เห็นขยะไหม
กล้องซูมครับกล้องซูม
เดี๋ยวจะพาชมวิว
วิวครับแพนครับ
พาชมวิว
อ่ะชมวิวชมวิว
วิวเล่นเก่งจังเลยลูก
พวกนี้เล่นแล้ว
โหเหม็นอะไรครับกินเลยครับ อืม
ไม่รู้
เล่นเองนะเชื่อ
โคตรเหี้ย
นี่นี่รีครับโจ
เฮ้ยเมื่อกี้
ตะกี้ damage แรงมาก
ขอก่อนหน่อย
ไม่เอามาโบ
ขอก่อนหน่อย
หมากูเลยอ่ะเฮ้ยกูหมากูกับพี่กูเลย
หมากู
หมาบ
มาโบ
ไอ้กูอะ
พี่แมวสมคิดให้หน่อย
พี่สมคิดด้วยเหรอ ฮะเป็นผัวเมียกันปะ
เฉยเป็นผู้ชาย
อ๋อใจคู่อ่ะ
พี่แมวสมคิดให้หน่อย
สมคิดเป็นน้อง
แน่ใจพี่น้อง
สมคิดเป็นลูกของลี่กับพี่วิน
อ๋อแล้วออกมาเป็นหมาใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวแสดงว่าทำท่า
ได้พี่วิน เยี่ยเยี่ยเยี่ยคนนี้เยี่ยคนนี้เยี่ยจริง
อย่ามาเลยผนึกพลังกับพี่ตลอดอะถึงเวลา
นึกพลัง
เดี๋ยวก็หัวขาด
เคยได้ยินเพลงนี้เปล่าฝนตกขึ้นฟ้า
ตกขึ้นฟ้าของ
ไม่รู้จักกันเลย
รู้จักเลย เอ้ยไม่รู้จักเอ้ย
ตกไม่ชื่อหนังไม่เหรอ
เพลงเพลงอะไรนะครับเพลงอะไร
ฝนตกขึ้นฟ้า
ฝนตกขึ้นฟ้าอ๋อ
ไม่รู้จักเลยไม่มีใครรู้จัก
เป็นเพลงประกอบเป็นเพลงเป็นเพลงประกอบหนังหรือเปล่า เออ
คุณทำไม่เคยฟังเหรอมึง
อ่า
รู้จักแต่หนังอ่ะ
เออ
ว่ามึงยังว่าให้กูฟังอยู่เลย
เออ
หนังอะไรวะ
หนังฝนตกขึ้นฟ้าไง
เพลงที่อะไรวะ
หนังหนังหนัง
หนัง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 
เออ
อ๋อเพลง
จบไปผ่านไปผ่านไปไม่เป็นไรก็ไม่ได้ฟัง
รู้จักได้ไงวะ
ก็ธรรมดาเพลงมันเพลงมันอินดี้
คุณยังรู้จักปะ
กูแล้วกูแล้วกูพูดแล้ว
กูแล้ว
เพลงปลาเพลงปลา
เพลงปลาได้ให้โบตอบละ
ปลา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 
น้องเคยเห็นปลาหรือเปล่า
กูบวชเป็นพระ
ไม่เจออยู่
แล้วย่า บวชยี่สิบแล้วมั้งแต่ย่าแบบเพิ่งสิบหกสิบเจ็ดอะไรเงี้ย
กินเด็ก
เออแล้วย่าก็แบบ เอาเอาฉลอมอะไปตักน้ำที่หลังวัด
อ่า
แล้วกูอ่ะบวชเนรไงแต่แต่ชอบย่า
อ่าอ่า
บวชเรียนอ่ะก็เลยเอาหินอ่ะขว้าง
ว้าน่ารัก
ย่าเลยหันไหนเหี้ย
รู้เลยแม่งได้จากใครเนี่ย
ด่าว่าไอ้เหี้ยหรือไอ้ขี้คุกหรืออะไรไม่รู้อ่ะ
ขี้คุกเลยอะ
เออ แต่ย่าบอกว่าก็รู้นะว่าเป็นขาขว้างหมา แต่แบบขว้างไปทำไม
เป็นการเป็นการอ่อยสมัยโบราณ
อ่อยยังไงให้ไม่รู้ว่าอ่อย
ปู่เป็นคนอังกฤษเป็นทหาร จี ไอ แล้วมาแต่งงานกับย่าเรา ตอนที่เขามาประจำการ แล้วตอนนั้นเขาบังคับให้แบบจดทะเบียนสมรสเว้ย แต่ก่อนเขาแต่ก่อนเขาจะอยู่กันเฉยๆเว้ย ไม่ได้แบบไม่ได้แบบจดทะเบียน
อืม
อันนี้รัฐบาลเขาก็รณรงค์ว่าให้แบบ
ไปกันเถอะ
ไปจดทะเบียนอะไรเงี้ย ก็ไป ปู่นามสกุลดันแคน
ดันแค่
เขาก็แบบจดเป็นภาษาอังกฤษไม่ได้ เออ ก็เลยต้องแบบหานามสกุลไทย แล้วคนคนคนจดทะเบียนก็ถาม มาจากไหนคะ ปู่ก็ตอบ I'm from Sungnan
อ่า
from Sungnan อ่ะคนทำคนลงทะเบียนก็ อ๋อ I'm I'm สูงเนินนะก็เลยจดทะเบียนเป็นคำว่า
อ่า
I'm สูงเนิน
อ่า
แล้วแล้วหลังจากนั้นปู่ก็แบบ บอกให้ย่าเลิกหาของไว้ขาย
บอกไม่ขาย
ก็เลยตั้งบริษัท
บริษัทว่า
บริษัทยาสีฟัน
ยาสีฟัน
ชื่อบริษัท
ว่า
ดาร์กี้
ดากี้
ดาร์กี้ดา
ดา
ดักกี้
กี้
กี้
ดาร์กี้ แล้วทีนี้
อ่า
ใช้แล้วฝันไม่น่าจะขาวเลยชื่อ
เออ ดาร์กี้
โคตรดำอ่ะคนสมัยก่อนดำคือสวยไง
ใช่แล้ว ไม่แล้วทีนี้เขาก็
อ่า
พอตั้งมาสักยี่สิบปีเว้ยเขาก็แบบ เขาก็มีปัญหาเรื่องเหยียดผิวเว้ย
อ่า
ดาร์กี้เขาเลยเปลี่ยนเป็นดาลี่ แล้วตอนที่ เปลี่ยนอะ ตอนที่เปลี่ยนชื่ออะเราเกิดพอดี
ก็เลยชื่อ
ดาลี่
อื
อันนี้เป็น
ม
นี่เป็นลูก
เป็นลูกเจ้าของดากี
ดักกี้ ดักกี้
้
ดักกี้
ดาดากี้พี่ชาย
โอ้โห
พี่ดากี้
นี่ไม่ธรรมดาเนี่ยประวัติเราเนี่ย
อ่า
นี่สรุปโดยรวมใจความคลิปนี้แล้วสรุปได้ว่า
เป็นเป็นหลาน
ลี่
ของ
ลี่ตอแหลเก่งมาก <laughs> ลี่มี skill แถที่สุดยอดมาก เคยเห็นหน้าผู้ชายบนบนยาสีฟันใช่ไหม
ไม่ใช่
นั่นปู่
อ๋อที่ที่ใส่หมวกทรงสูงอะนะ
เออ
คนนี้เลย
อ๋อปู
ไม่ใช่
เออปู่เป็น จี ไอ ใช่ไหม จี ไอแบบตากแดดเยอะแล้วดำไง
ไง
โอ้ดำครึ่งเดียวเลย
ดำครึ่งเดียวด้วย
โอ้
โดนด้านเดียวไงไม่ได้ด้านเดียวพอแดดหมุนมาก็หมุนตามแดด
โดนด้านเดียวอ๋อ ตอนแม่ท้อง
เออ
อ่า
ตอนคลอดมันมีคอนเสิร์ตวิดีโอแกนมาเปิดอยู่ข้างๆก็ร้องเพลงขาโจ
อ่า
โอ้ขาใหญ่
ขาใหญ่
อ๋อ
อ๋อ
ที่มากูง่ายไหม
เหมือน
อ้าวทำไมพี่วินพี่วินยังไม่รู้เลย
เออยังไม่รู้เลยครับ
ตอนนั้นตอนพี่รู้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 
เอามีประวัติด้วยเหรอพี่
พี่รู้ก่อนพี่รู้พี่รู้พี่คุยกับแม่เรามา
เดี๋ยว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 
ตอนนั้นพ่อตอนนั้นจะคลอดแม่จะคลอด
อ่าใช่พี่
แล้วก็แล้วก็ แล้วก็พ่ออยู่ในห้องคลอด
อ่าใช่ครับ
เผอิญพ่อโอ้ยเก่งในเก่งในเข้าวิน
เออเลยเหรอ เฮียพี่
ปรากฏว่า
พี่มันไม่ตลกเว้ย
ตลกดี
คือน้องเขาขำเพราะว่าอะไรรู้ปะ
สมเพชมุก
ของเวท เขากลัวพี่เสียกำลังใจ
ไอ้เหี้ย
กูขอกูขอกูขอซูมหน่อยเอาที่มึงปลอบใจดิมึงปลอบใจหน่อยดิ เออ
ถ้ามึงตบไหลนะให้กำลังใจ
อ่ะ
กูให้ผ่าน
พี่ต้องไปดูหนังเรื่องนะห้ามห้ามสาย
ถ้าเป็นถ้ามันมันเป็นเรื่องจริงนี่คิดไม่ออกว่าพี่วินใช้ชีวิตไง
คน
แล้วยอมใช้ชื่อนี้ได้ไง
กู กูคงเอาปืนจ่อพ่อกูแล้วก็บอกว่าห้ามเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังเด็ดขาดนะเว้ย
ถ้าพูด
<laughs> ถ้าพูดกูยิงเลยอะอะไรเงี้ย
แต่แต่แต่รีบพูดไงแต่เจอกันครั้งแรก
พี่วินคะ เชิญลงทะเบียนทางนี้เลยค่ะ อาหารอยู่ตรงนู้นนะคะ
อ่าหลังจากที่เรามานั่ง
อ่า
ฮัลโหล
รถไฟไปเชียงใหม่ด้วยกัน
ฮัลโหลพี่วินอาชีพหรือเปล่าคะ
อ่า
พี่วินว่างมา after school ไหมคะ
ว้า
อ่า
น่ารัก
อ๋อแล้วพี่เอิญน้องโบมาไหมคะ
อ่าตอนนี้เป็นไงครับ
เยี่ยวินไปไหนวะ เฮ้ย
เขาแก่กว่าเรานะ
ไอ้วันนี้แต่งแต่งเหรอเหรอ เอ้าเพิ่งรู้ตอนนี้
เอาเหรอโอ
อ้าว้
รู้ไว้เลยรู้ไว้เลยเคารพกันหน่อย
พี่พี่เอพี่ พี่เอก็แก่กว่าลี่เหมือนกัน
เอาแล้วไงเออ
อ๋อ
เคารพกันหน่อยเออ
สวัสดีพี่
กาซีเลยค่ะ
เออครับ
โจชื่ออะไร
ปณพัฒน์ครับ
ฮะ
ปะระ
ปณพัฒน์
ปานาพัท
ปะนะ
เออใครตั้งให้วะ
ใครทางเราวะ
หลวงพ่อทวด
อ๋อหลวงพ่อทวด
อ่า
อ่า
เราแม่กับพ่อเล่าไม่เหมือนกัน
<laughs> สนุกตรงนี้แหละ
แม่บอกปณพัฒน์เนี่ยมันแปลว่า ผู้ที่กำลังจะเจริญ
อ๋อ ยังแต่ยังไม่
ใช่แต่พ่อบอกว่าผู้ที่เจริญแล้วแต่กูก็ยังไม่เจริญ น่าจะเป็นของแม่มากกว่า
ว่า ว่าเชื่อแม่เถอะ
คาบเกี่ยวอยู่
แค่นั้นแหละ
อ่า
นี่คือทริปของเราห้าคน
ว้าว ว้าว
เวล บอกเขามาจากเวล
อ๋อเวล
เวล
อ๋อภาษาเวลโอ้
ไม่ปี
ฝรั่งมาถาม Are you free แบบหมายถึงว่างไหม
จริงเหรอ
อ่า
อ่า I'm not free
อ๋อ
ฝรั่งถามตอบ
two hundred an hour.
How much
จริงไหมเนี่ย
โอ้ยราคาถูกมากเลยเนี่ยแสดงว่าของคุณภาพ
เออถูกไหมปะวะ ถูกไหมเนี่ยนะ
คุณภาพ
I'm not free.
ยังกันนวดแผนไทย
Two hundred an hour.
คือคุณภาพต่ำมากเลยเหี้ย
เออ
สองร้อยต่อชั่วโมง
แล้วทำอะไรอ่ะ
เอามือไขว้หลังก็ได้
ไว้หลังได้ด้วยตายแล้ว
เอามืออุดหูก็ได้
โดดได้ด้วยว้า
เอามือปิดตาได้ด้วย
อะไรนะ
เออ
เอามือปิดตาได้ด้วย
ปิดไหม
อ่า
ปิดตา
อ๋อ
อ่า
เออ
เฮ้ย
ก็ใช่
เพศอะไรเพศอะไร
เพศอะไร
เพศอะไรตรงนี้
เพศชาย
เพศชายได้เรียบร้อยเอาตอนนี้เองเหรอ
เอาแล้วลงลงลงไอ้เหี้ย
เอาวัดกันวัดกัน
เอาละ
สู้เปล่าสู้เปล่า
เฉยเล็กเฉยยอม
เอาละเอาละไอ้เหี้ย
เอาที่หางโทษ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 หางหางหาง
อ๋อห่างห่างห่าง
เฮ้ยเฉยหางใหญ่กว่า
ฟันดาบฟันดาบฟันดาบ
เฉยเก้านิ้ว เอาแล้ว
ถ้าเล่นกีฬาเลยฟันดา
ขวัญนครปฐมคืออะไรครับ
ลูกข้าวสารขาวลูกสาวสวย
เอาหมวยเอิมขยมเกย
ครับเกี่ยวมาแล้วครับข้ามไหมครับ
ส้มโอส้มโอ
ไอ้ยังกลือคืออะไรวะ
กูว่าต้องเกี่ยวกับส้มโอเชื่อกูไหม
ส้มโอหวาน
ส้มโอขาวลูกสาวหวาน
เอ้ย
ข้าวสารสวย
ไปชิมลูกสาวมัน
ลูกสาวขาวส้มโอหวาน
ครับก๋วยเตี๋ยวมาแล้วครับ
ก็หมามันน่ารักอ่ะ
เห็นด้วยทันทีอ่ะ
ทำไมต้องว่าพี่ด้วยอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยอะไรล่ะ
ไม่ปกป้องอยู่
กล้วยเล็บมือนางค่ะ
กล้วยเล็บมือนางใช่ไหมถ้าเกิดถ้าเกิดกล้วยไข่อ่ะกล้วยไข่ กล้วยไข่ กล้วยไข่ล่ะ
ไม่ไข่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา กล้วยกล้วยน้ำว้า อีกทีนะครับกล้วยน้ำว้า
กำลังนึกนึกที่ดีกว่านี้อยู่แต่นึกไม่ออกก็เล่นไปกันเลย
อ่ากล้วยหอมกล้วยหอม อ่า
พอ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 
อ่ากล้วยกล้วยเชิญยิ้ม เหมือนด้วย เหมือนด้วยเหมือนด้วย
เออ เนี่ยเป็นคนมีพรสวรรค์นี่อ่ะ
เออ นะ
เอาละครับ ดูไปที่หน้าครับ
แล้วก็หันมาที่สิวลี่
โอ๊ยไม่ต้องตอกย้ำเจ็บเจ็บ
This away, This away, this away, this away, this away. Lord, I can't go back home this away. If you miss the train I'm on, you will know that I am gone. You can hear the whistle blow a hundred miles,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  a hundred miles. You can hear the whistle blow a hundred miles. You can hear.